จัดเต็มครับจัดเต็ม แบบสูง
สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับ พามาดู แมคโครโคมาสุพีซีเจ็ดสิบรุ่นแปดครับ วันนี้ก็ ตักแต่เช้าเลยครับ อาจารย์กบยังไม่มาครับไม่รู้ไปไหนครับ
ไรหนึ่งหรอ
เปิดไร่หนึ่งเลย
แบบไร นี่แบบนี้เป็นเรื่องอะไร แต่ไม่ช่องยูทูบนะโอ้ยช่องยูทูบ
รงถ่ายแต่รถครับ
ยี่บอก ต้องขึ้นไงครับ
ถ้าหัวหน้าจรดเขาบอกว่ารงถ่ายแต่ <laughs> มันตีนมากเลยหัวหน้าจรดนี่ ก็เท่าแก่ลองรถดูครับ วันไหนเท่าแก่ไม่ขับนอนไม่หลับครับ เท่าแก่ต้องจับได้วันละนิดก็เอาครับ ฟูโซ่คันแรงครับ ออกตัวไปแล้วครับ มาดูฮีโน่กันบ้างครับ เจ้าน้องฟ้าลั่นครับ ออกมาสดๆร้อนๆปีนี้เลยครับ ก็ ตักมือใส่ประมาณ เก้าปุ้งกีนะครับตอนอุ้มๆเนี่ยเก้าเนี่ยเยอะมากเลยครับ เมื่อวานได้ประมาณ ประมาณแปดสิบเที่ยวครับ วิ่งสายนะครับเมื่อวานวิ่งประมาณแปดโมงเช้าครับ ค่อนข้างสายเลย ช่วงหลังๆนี่จะทำงาน ไม่ได้แต่เช้านะครับ ยิ่งแต่ไปแถวสุรินทร์นี่ เขาบังคับครับให้วิ่งสองโมงเลิกห้าโมงครับ แต่เขตอำเภอบ้านกรวดนี่ ไม่จำกัดเวลาครับแล้วแต่ คนขับจะหยุดเองครับ รู้สึกเหมือน จะช้านิดหนึ่งนะครับนี่ แต่ดินนี่หนักครับเปียกนิดๆนี่หนักมากครับ ดินทรายสวยมากครับโอ้ เป็นโอ้คล้ายๆเป็น ล้างขายได้เลยครับทรายนี้ถ้ามีน้ำล้างเลย ดินทรายนี่สุดบูมครับ ข้างจะสวยเลยครับ ฟ้าลั่นไปแล้วครับ ก็ลุกวิ่งแต่เช้าครับวิ่งกันอยู่ วิ่งอยู่สี่คันครับคนนอนบอครับ ดินถ้าดินเจอดินเปียกๆนิดๆเนี่ยโอ้ยกนี่หนักมากครับ คอยดู เท่าแก่จะเอาร้อยสามหรือร้อยยี่มาครับ ติดตาม ประมาณปีหน้าครับ ก็ จะครบรอบงวดแล้วครับนี่ หมดงวดนี่คอยดูแกจะเล่นตัวไหนครับ หรือจะแบ่งเป็นสองทีมหรือเปล่าครับนี่ วิ่งใกล้ๆครับแมคโครตักไม่ทันนะครับนี่เมื่อวานนี่ เมื่อวานวิ่งอยู่เจ็ดคันครับ เจ็ดคันก็ค่อนข้างเยอะครับสำหรับเจ้าเล็กพริกขี้หนูนี่ ก็ค่อนข้างตักได้เยอะนะครับ คนขับแมคโครคนเจ้าของแมคโครนี่ถ้าไม่มี กิ๊กไม่มีอะไรนี่จะ ค่าใช้จ่ายก็จะเหลือเยอะครับ ก็เหมือน รถเลยครับ ใครมีหกล้อถ้าหกล้อมีหกสูบครับถ้ามี ถ้าสูบที่เจ็ดรั่วนี่ ไม่เหลือครับ ก็ผมก็จะขอตัวแล้วนะครับเพราะว่าต้องวันนี้ต้องขับแมคโครแทน อาจารย์กบครับไม่รู้ยังอาจารย์กบยังไม่มานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับผมก็ขอจบด้วย แมคโครโคมาสุ พี ซี เจ็ดสิบรุ่นแปดตักใส่ ฮีโน่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ มัวแต่ถ่ายเจองานเหมาเลย